ก่อนอื่นก็มาดูที่บอร์ดก่อน2ทุ่ม30โฮจิมินห์ซิตี้แล้วก็ไปที่แถว C Vietnamairlines กระเป๋าเช็คอิน 15.6
เจอถามว่ามีตั๋วขากลับไหมแต่เราก็บอกว่าเรามีวีซ่า3 เดือนเขาก็ขอดูก็โอเค
ต้องเขียนว่า final call แล้วนะ มีอาหารด้วยเฮตมคนเยอะมาก เข้าไม่ได้เหรอ อันนี้มันกี่โมงอะ4ทุ่มครึ่ง flight ของเรามันตี 5ให้มาอีกทีหนึ่งตี 3 Domestic Terminal ก็มาดูที่ป้าย Departure ของเราจะไปฮานอยบรรทัดแรกเลยตี 5 Boarding Gate Vietnamairlines อยู่ทางขวา เราเช็คอินออนไลน์มาแล้ว เหลือแค่drop กระเป๋า Baggage drop Entry for web check in ขึ้นเครื่องรอบที่2ขนมปังอะไร อุ้ยร้อนร้อนถึงแล้วฮานอย ลง shuttle bus มา แล้วก็เดินออกมาจากประตูเนี้ย แล้วก็มาเจอสายพานรับกระเป๋าเลย ใกล้มาก รับกระเป๋า แล้วก็ออกมาทางนี้
สาย 86 ไป Old Quarter สุดทางที่สถานีรถไฟฮานอย
เมื่อกี้เราออกมาจากทางนี้ เดินออกมาจากประตูตรงนี้ หันมาทางนี้ก็จะเขียนว่า bus stop ฮานอย City Center 86 คราวนี้มันเป็น 68 แต่เราจะขึ้น 86